แก่
มาแล้วค่ะ
ของเล่น
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้งวยงวยงวย สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้มาทำอะไรครับบอก เอฟ ซี ก่อนเล่าให้ เอฟ ซีก่อน
แก่ของเล่น
วันนี้มาที่ไหนหนูอยู่ที่ไหนคะวันนี้ เราอยู่ที่ตัวอะไร นี่ป้ายตัวอะไร ตัวอะไรนี่ข้างหลัง
โกบิชิ
ป้ายป้ายอะไรนะ
โกเจมิจิ
เว้ยโตเกียวมิวสิกไอ้ตาเคยมาไหมเนี่ย เคยมาไหม ตอนไหน คีตา
มาอะไร
หนูเคยมาเห็นที่นี่หรือยัง
ยัง หนูยังไม่เห็นก็ยัง
ไม่เคยเห็นป่ะ
ทุกคน
ไม่ตึกนี้นะตึกนี้หนูไม่เคยมาเด้ อ้าวจกปากล่ะ นายมีไม่อยากให้สินมั้ มัดผมกัน เอาบอก เอฟ ซี เราไปซื้ออยู่ที่ไหนมานี่
ที่โลตัส
โลตัสเอาไม่ใช่โลตัสเอ้ยแม่บอก โอโลตัสอีหลี อันไหนตาที่จำได้ แล้วผมอันนี้ใครพาทำนี่ผมสีนี่ดูที่ไหนนี่ให้ เอฟ ซี ดูนี่ เป็นสีส้มสีอะไรนี่ ทำอยู่ไหนมา
สีผู้
สีชมพู ใครพาทำนี่ คือเป็นสีเป็นสีแท้ ดูที่ไหนนี่ ป๊าดพ่ออยากทำเนี่ย พาไปได้ไหม พาไปได้ป่ะจ้า
จะ
จ้า
อะไรเพื่อนเที่ยวไปนี่
แปรงสีฟันก็ยังไม่ได้นะคะเธอน่ะ
โอ้ยนี่แหละ
ที่ไหนล่ะ
ที่บ้านบ้าน
อ่ะเอาไปสองเส้น
ขอบคุณค่ะ
เด็กน้อย
ไลฟ์สดคุณย่ามา
นาริตะเอาลูกเลยนั่น
ดูซิย่าอะไรเอาอะไรให้นี่
ย่าประหยัดมากเลยเนี่ยช่วยคุณแม่ว่าประหยัดนะเนี่ย
กุญแจอะไรเนี่ยของโตเกียวมิวสิกนี่
ของโตเกียวนี่เนี่ย
เคยเห็นไหมนี่ งงใช่ไหม
บ่เข้าใจนอนของกระตือนมาเจ้า
กุญแจโตเกียวมิวสิก มาผมก่อนมุยงมันยัง
อืม
เดี๋ยว
นอนตื่น
พ่อจะได้
คือว่าเนี่ยกับตัวผมแล้วจ้าคุณ
มา
ต่อบ่น่ะไม่ได้สีนมา
ตัวตัวอันเอิญอย่างตัวสี
ต่อ
มันเจ็บไหมนี่ลูกเวลานอนเนี่ย
สวยจังเลยเนี่ยสวยจังเลย
มันเจ็บป่ะยังสีนั้นนอน
บอเจ็บเพราะมันอ่อนไง
อืม
บิ๊กก็ลองเฮ็ดที่ล่ะ
ตอนหนูก็
เสียบผมเป็นไฮเฮดผมมันสั่นแห้งอะไรลูก
ตั้งก็ทำได้แบบเนี้ย
เพราะว่าหนูนอนหลับบ้านหนูก็ไม่เจ็บเลย
หรอ
แล้วมันเขามาช่างมันไม่เจ็บแล้วมันมันทำให้
อ๋อช่างเก่งมากเลยใช่ไหมโอ้ยช่างนี่คือเก่งใช่ปะ
หนูไม่ได้ไม่ได้เขาเขาทำเร็วหนูก็ไม่เจ็บเลย
บอกอืม
แค่มันหนูก็เห็นไข่ดาวไข่หล่นมาแล้วหนูก็เจ็บ เชื่อ
อาริตะมาแล้วค่ะนายตะวันนี้อยู่โตเกียวมิวสิกนะคะ
เอา
ให้ตาอยู่โตเกียวมิวสิก มาเธอแดดด้วยนี่ในตาเบอร์ขึ้นมาเทีย ครั้งแรกของน้องนาริตา
บอกมาแกะเลยแกะเลย
แก่ไหมล่ะ แก่ไหมคะ
แกะค่ะ
โอเคนั่งดีๆ
พูดตาม
นายตาเรียกพ่อวิ่งไหนเร็วเอฟซีบอกเรียกอีอย่างกับมึงเรียกอะไรอีอะไร อีพอยัง
พี่พ่อ
อีพอ
พ่อ
อีพ่อ ให้ยังไงนี่ เอานันตี้เอากระเป๋าอยู่มันในสิเป็นบ้างของตัวเพิ่น ทำเป็นตัวนี้ตัวหนูนี่เขา เอาวางบนนี้
บอกอะไร
เอาวางบนนี้นี่เตาแก๊สนี่ ผมไม่รู้
นี
ไปฮับยว้น ว่าสิไปฮับอยู่บ้านพี่น้องบัดที่เนียน ก็เลยได้ไปรัดเอายวนเครื่องทางก็เลยบริหอยจะสู แม่เพื่อนเอามาลัดยวน ลาดทางอยู่พ้นท้อง
หนูว่าหนูร้องทำไมแม่แม่เป็นคนเดียวอ่ะ
แม่ไปทำงาน
ไม่รู้ ไม่ใช่แม่ไปทำงานแต่แม่แม่ก็ลืมหนูด้วย
ไม่ลืมแม่ไปทำงาน
แม่ไป
แม่ไปหาตังค์มาซื้อขนมให้หนูอ่ะดิ
แล้วแม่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 ไปทำไม
อ๋อแม่ก็ไปร้องหมอลำ
เรียกแม่มาเล่นกับหนูก่อน
แม่ไปร้องหมอลำแม่ไปหาตังค์
แม่แม่หนูร้องไห้
ไปหาตังค์มาซื้อของเล่นให้นาริตา
นี่หนูใส่น้ำมันเลย
อันนี้อะไรนี่ อ่ะ อันนี้ห้องครัวใช่ไหมคะ
ห้องครัว
นี่นี่น้ำปลาน้ำปูเหรอเดี๋ยวไป น้ำปลาน้ำปู
จาปู จาปู
อันนี้อะไรนี่ drink cola
พี่หมา
ไปมานี่เร็วพาน้องมานี่เร็ว
นี่ของเล่นว่ะ
หมดห้องขนม
อืออือ
อุ้ย กินด้วยได้ไหม
มานั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
มานี่มา
พี่ว่าชิมสิขนมจากฟินแลนด์นี่
มานี่มา
เลย
ไหนให้น้องไปกินอันไหน
พี่ว่าลูก เอฟ ซี ลูก
สวัสดีค่ะ
คุณเจ
ชิมดู กุญแจ
ขอชิมหน่อยป้อนหน่อย
คุณเจ
ป้อนหน่อยได้ไหม
คุณเจ
ไอ้อย่าบ้าอย่าในต่างนั่งนี่ไอ้ที่ไม่เห็นหนู
มานี่มา มานี่มา มานี่มานี่เออ
คุณเจ หน่อยมาก
อร่อยมาก เอฟ ซี เป็นจระเข้แล้ว
นี่คืออะไร
เลยแค่
เอฟ ซี เป็นจระเข้ เอฟ ซี กินไม่ได้แล้ว
เอ๊ะเจ้าวิซีจะเป็นจระเข้
อืม
ไหนโชว์
ถ้า เอฟซี กินจระเข้ก็เป็นจระเข้แล้ว เอฟ ซี มีกินอะไรนี่กบบะนี่ กบบะเนี่ย โอ้ย
โอ้โห
ถ้า เอฟ ซี กินกบ เอฟ ซี กลายเป็นอะไรคะ
ตับอุบ
อบอบมันนั่งไงนั่งนั่งอบทับกบไปดูสิ อ่ะอบอบ
อบ อบ
อบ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  ใส่ไปนี่ทำมากินนี่
กุญแจ
กุญแจ โอ๊ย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  กินอะไรแถวแม่งมันนี่เราก็ไปหาหมอให้เขาถอนออกมานี่
อะไร หนูแป้งฟันอยู่นี่
บ้า
บ้าก็ดูคือ
ใจเบิ้ง โอ้ยหอมมากหอมมันเป็นลมเลย เอาพี่น้อยแปลงไปไหมนี่ถามพี่น้อยดิ
หอมไหม
ฝุ่นเอฟซีฝุ่นนะ
หอมไหม
งานด่าเอฟซี ป้าขึ้นไปกินขนมต่างประเทศแท่นี่นำเข้าจากฟินแลนด์เลยนี่ภาษาไทยไม่มีด้วยนี่เขียนเบิร์ดเขียนเบิร์ดกวนก็มาใส่น่ะ
เอาหัวพ่อ
โอ้ยแบ่งตะมู
มา
โอเคโอเคโอเค อุ้ย
นั่นนั่น
หล่นเลยหันหน้ามานี่มา หันหน้ามานี่มา หันทางนี้อึ๊บ
เอฟซีเป็นยังไงเขาไม่เห็น เมนคนดูเท่าไหร่เนี่ย
อย่าทำอย่างนั้นแหละ
กระเป๋าพี่กิ่งมีมนนะครับ ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์โตเกียวมิวสิกนะครับผมโพลิ่งอ่ะหนึ่งสองสาม
เอ้ยได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
เดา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 
เอา
เอาพรุ่งนี้ขึ้นไปเที่ยวพ่อไหมนี่
บ้าน
บ้านโมเดล พรุ่งนี้ขึ้นไปเที่ยวพ่อไหม
รถบ้านใคร
อุ้ยบ้านอะไรตัดเหรอคะ บ้าน
เมื่อเมื่อโตเกียวมิวสิกพี่น้อง อี พี หก โตเกียวมิวสิก อี พี หกพรุ่งนี้ฝากพี่น้องปองป่ายแฟนคลับแฟนเพลงซื้อบัตรจองตัวเด้อมือในตาก็คือแสดงให้คุณพ่อเด้อกับพี่พี่ที่แกม อยู่ที่นี่นะมีพี่ทีแกมนอนอยู่นี่พี่ลีโอก็นอนอยู่นี่คุณชินจังก็อยู่นี่ ป้านักร้องคือหลายถ้าอยู่มีแต่นักร้องแบบนี้ อยากเมื่อวันนอกแบบนี้เนาะ นั่งดี นั่งดี นั่งดี
เกิดแล้ว
เขินผู้ใดล่ะบุ เขินผู้ใด ให้เลือกระหว่างครูชินจังกับพี่ซีแกมน่ะเขินใคร ให้เลือกชื่อมาเลย เลือกได้ไหม เลือกว่าอะไรโอเคไม่ต้องเลือกขันเขินทุกคนหรือเจ้า อันนี้จออะไรนี่
จระเข้
ฟาดอะไร ฟาดอะไร จระเข้ฟาดหางหูบ่ ฟาดหาง
พ่อถาง
จระเข้ฟาดหาง
พ่อถาง
ฟาดหาง จระเข้ฟาดหาง นายไต่ไปเที่ยวต่างประเทศอีกไหม ไปญี่ปุ่นอีกไหมฮะ ไปเที่ยวหิมะอีกไหม
พ่อ
อืม
เมื่อกี้หนูเห็นตอนเด็กๆไปไปสวนสัตว์
ที่ไหน
ที่ ที่กับเอไปกับพ่อกับแม่
อืม
กับน้ำตาล
อืมที่ไหน
ที่เราไปดูเบนไง
เบ
ไม่ใช่ เราไปดูเคเบ
แล้วแพนกวินน่ะจำได้ไหม
ฉันกินกันได้
แพนกวินอยู่ประเทศอะไร
เขาใช้ญี่ปุ่น
มันหนาวหรือไม่หนาว
ไม่หนาว
เว้ยแต่ความที่ใส่ชุดหนาแต่ขนาด หนาวหรือไม่หนาว
อะไร
ไม่หนาว พรุ่งนี้นาริตะขึ้นเวทีโตเกียวอะไร
โอเกียวมิวสิก
ป้า ดร้องเพลงเป็นมาละ
ไม่ได้
คือเห็นร้องเพลงยัง เพลงยังเธอหนูร้องเพลงอะไรเนี่ย
เพลงมาดูกัน
อ่ะร้องให้ภาพพันหน่อยหนึ่งสองจ้ำ เนาะเห็นเจ้าของร้องอยู่เนาะ
ไหนไว้
เปิดทางนี้น้ำปากกับร้องพอได้ยินอยู่เนาะ ตัวยังก่อน เอาน้ำมาตั้งเป็นแต่ค่าข้อเลย ตัวบ้างไง ใครมาล่ะประตูขึ้นมันนึกนึก ลมบ่
เจ้าที่แห้ง
เจ้าที่แห้ง บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้โกงแบบน้าแน่น ความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งนะ อย่าปิดอย่างเรื่องออกมาเลยเด้อตา
พี่ต้องติดไอ้สัญญาณพันนึง
ใช่มันงานควัน
ฉันสั้นละสองตัว
พี่บอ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 พี่บี
เอาไหม
อ๋อข้างหลังเขามาหรือเปล่า
มาแล้ว อันนี้สปอนเซอร์มาใหม่สปอนเซอร์มาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวและ อี พี หน้า อี พี หน้าเป็นสปอนเซอร์บริษัทรับสร้างบ้านนะครับ เป็นสปอนเซอร์จากบริษัทรับสร้างบ้านตอนนี้มีบริษัทไหนอย่างเนี่ยที่บ้านได้เป็น เหลืออย่างที่เหลือผมที่บ้านเขาสปอนเซอร์เส้นผมไม่เข้านี่ไงน้ำลูก เออไปกินน้ำกินอ่อยหรอไปมันแรงดึง
น้ำหวาน
ไอสปอนเซอร์ บริษัทบริษัทรับสร้างบ้านบ้านหรูคฤหาสน์ จ๋าทิชชูมันบ่ขอทิชชูบอกย่าทิชชูมาให้หน่อยเร็ว ไปเร็ว ยุ่ง อยากได้ยินคำว่าขอโทษ วาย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 จะดังจะดึงจะดึงจะดึงจึงจะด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 ึง จึงจะดึงจะดึงอ้าวเจ้าสีข้ามันวะข่อยหัวเลยมันจะกินอยู่ในปาก
อ๋อ มันทำแล้วก็กินแล้ว
คิดว่าใส่ดำ
ใส่ดำไม่น้อยจะประมาณเออแต่เด็กบางคนชอบ
เด็กฟินบางคนแบบมา
ใช่ไหมคะขมไหม
เอาเปลี่ยนใหม่
จ้าถูกต้องสีด
เมียอีหลี
ำสีดำไม่กิน
เออแต่เขา
สั้นละเมียด
เออซาลามิกี่เอียง
ว่าจะเป็นเหล่าแซ่บๆเลย
ใคร
เอฟซีมา
เชิญอันนี้สปอนเซอร์หลักใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะเชิญครับเชิญเชิญด้านในเลย
ของมาฝากน้อง
หุยอะไรเนี่ย
ของเล่น มันไม่เหมือนมันเป็นแบบเสริมพัฒนา
ใส่ดูป้าเล็กเอาอะไรมาให้ บึงประเดี๋ยวมาให้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนรู้จักเกาหลีเลยเหรอเนี่ย
ใช่เป็นซอฟ้าด้านหนึ่งลองลองแกะด้านหนึ่งเป็นตัวหนังสืออ่าน
ป้า
อีกด้านหนึ่งเป็นเสียง
ในแต่จะฟังรู้เรื่องไหมล่ะ
ภาษาอังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ลองภาษา
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะป้าป้าก่อนเดี๋ยวหนึ่งสองสามปึ๊บ
โอ้ยตายแล้ว ขอจีบได้ไหม
<laughs>
ขอจีบได้ไหม
พ่อนี่หนูเริ่มจำได้เป็นภาษาอังกฤษหนู หนูรู้แล้วมันต้องทำที่โรงเรียน
จีบลูกเลยให้
พ่อจ๋าพ่อจ๋าหนูรู้แล้วมันทำที่โรงเรียนได้
น่า อ้าวหนูเคยฟังภาษาอังกฤษไหมล่ะ
เคย
ลองกดดูไหมคะ
ไปดูสิ
กดดูไหมคะ
สวัสดีค่ะ
โอเค ครับ
พ่อมันเนี่ยมันเป็นเป็นแย่สิ
อ่านตัวเกี่ยวมารอบหนาครับเพราะว่ารอบนี้มันมันมันดึกแล้วมันก็เดินทางแบบ
มีมีสิก
ยากๆหน่อย
มูก็มีสิก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เยอะใหญ่สิ
เอาใหม่เอามือออกกันอยู่ที่ไหนนะ
ก็จะมีสิ
หรอมีใครอยู่ที่นี่บ้างคะ
มีเพื่อน
เพื่อนชื่ออะไรบ้างคะ
เออ
จำชื่อเพื่อนได้บ่ไหนดูซิ โอ้ยดูป้าเล็กเอาอะไรมาให้เนี่ยจากเกาหลีเนี่ยปุ่นนะ
มู
ว้าย
วัด
ว้าวเอาเขาต้องเสียบเข้าเครื่องเหรอ
ไปเขียนตรงเครื่อง
เดี๋ยวพ่อทำให้ดูพ่อ
อีพ่อเนี่ยเราต้องเอาถ่าน
มีทานบ่ละบัดนี้ห้อง มันใส่ทานหมดเลยเหรอเลือดไม่มีมาแล้วใช่ไหมฐานใช่ไหม เลือดมันต้องไปใส่ตรงนี้ใช่ไหม เป็นบอลเราลองเราลองเสียบดูกันไหม
เอานี้ดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูกพ่อทำวิธีทำก่อน
อือ
อันนี้อะไร English
อังกฤษ
เรียกว่าอะไร อะไร เดี๋ยวอะไร
ดอก
โอเค
ดอก
นั่งนั่งไม่ทานยังบ้านไม่ทาน นาเตี้ย เอาเบิ้งไหนแน่แล้ว น่าจะต้องใส่ถ่านน้อยๆถ่านอันนี้ไหมถ่านรีโมท มีห้างส่วนตัวจริงเหรอ อ๋อมีห้างแอร์ข้างเออใช่